ครับผมสวัสดีครับก็ต่อจากตอนที่แล้วครับเป็นตอนที่สอนไป ก็ ตรวจเช็คแล้วนะครับอ่ะต้องลงมาใกล้ๆตอนนี้ก็ปิด main อยู่นะครับ
ล่วงเม็ดออกมานะเว้ย
main ก็ปรากฏว่านะครับสาย neutral นะครับ neutral เขาจะใช้เป็นสายสีเทานี่นะครับ เนี่ยพ่วง มานี่นะครับเข้านี่เข้า bar นี่ bar neutral นะครับตัวนี้ จริงๆจะเป็น bar กาวนะตัวนี้ สายกาวก็ผ่านไว้นี่ สงสัยจะแยกออกนะ เราต้องต่อไอ้ neutral เนี่ยมาพ่วงกับ กาวนะฮะกาวมาพ่วงกับ bar neutral ตัวนี้ใช่ไหมจะตัดนะครับ ตัวนี้ปรากฏว่าเนี่ยนะครับ ตัวนี้ผ่าน safety นะครับ safety มาเข้า bar ตัวนี้เป็น bar ของ safety cut นี่สายสีเทาออกจาก safety นะครับ N ตัวนี้นะครับ neutral มาลงนี่นะครับ
นิวตัน
แต่ว่าตัวนี้ neutral ของแอร์นะครับ ปรากฏว่าไอ้สามตัวนี้เป็นแอร์นะครับ แอร์ตัวโน้นอ่ะช่างหนูไปถ่ายแอร์ให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าแอร์อยู่ไหน
ลง ผิดที่
<laughs> เดี๋ยวไม่เชื่อ
แอร์ตรงนี้ได้ไหม
ตัวโน้นตัวโน้นตัวเสียคือตัวโน้นนี่
ไปถ่ายก็ทั้งบ้านแล้วเนี่ย
นั่นแหละ
นะสามตัวนี้ครับ
ของจริงครับไม่นั่น
ช่างแมวให้ถ่ายก็ต้องถ่ายนะ
ถ่ายของจริงนั่นแหละแอร์สามตัวนะครับ
สามตัวนี้ครับ
โอเคมาแล้ว โอเคครับ ก็ปรากฏว่าสายแอร์ที่เดินใหม่น่าจะเป็นชุดนี้นะครับ3เส้นนี้
สามเส้นเนี่ยวาง
แล้วก็เป็น neutral เก่าด้วยเพราะว่าเวลาปิดเปิดไฟบางจุดนะครับ ตัว safety cut เนี่ยจะตัดนะครับ มองว่าดูดคนนะครับเพราะว่าไอสายที่มาจากการไฟฟ้าเนี่ยเขาจ้ำจาก neutral จากการไฟฟ้าไปนะครับ เวลาเปิดสวิตช์บางจุดจะตัดนะครับหรือสวิตช์3ทางต่างๆ ที่ไม่ผ่าน safety cut ของชุดสีเทาตัวเนี้ย neutral ตัวเนี้ย จะมองว่าดูดคนแล้วตัดนะครับ คือชุดนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวช่างมันจะตัดชุดนี้ออกนะครับ ตัดแยกนะครับเพราะบาร์เต็มนะครับตรงนี้เต็มเลย สายเต็ม
บาร์เต็มเขาเลยมาใส่ฝั่งนี้เปล่า
ไม่ใช่ มันกันนั่นแหละกันแล้วไม่รู้กับเขาแต่เราต้องแยกนะครับแยกบาร์ที่ไอ้นี่ neutral จากการไฟฟ้ามานะครับ เดี๋ยวคงต้องตัดแยกเพราะสายมันเยอะ จะต่อเกือบ10เส้นนะครับ1 3 4 5 6 7 8 8เส้นนะครับเดี๋ยวต้องเดินพ่วง main จากชุดนี้ neutral มาตัวนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ ไม่เกิน10เส้นแล้วกัน ง่ายๆเดี๋ยวเปิดไฟก่อน ถ้าเช็คง่ายๆก็อย่างนี้นะครับ เนี่ย ตั้งมิเตอร์นะครับคูณ1นะครับถ้าเช็คง่ายๆ โอเคข้างในมันขึ้นนี่อ้าว เข็มไม่สามัคคีอีกให้โน
เมื่อกี้มันขึ้นอยู่เลย เดี๋ยวมันเสียเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไฟติดแล้วเนี่ย
อ้าวไฟติดนะ
เข็มไม่ขึ้น
เข็มไม่ขึ้นมิเตอร์เรา อ้าวขึ้นแล้วโอเค
ขึ้นแล้ว
ต้องกระตุ้นหน่อยนะไม่ขึ้น ตัวไหนขึ้นมาเนี่ย
สายแล้วอย่างเงี้ย
สายหรือเปล่าสายรวมนะ จะวัดให้ดูก็
อ้าวเข็มตัวนี้
ยากอีก เข็มไม่ขึ้นก็ดูไฟแล้วกันเข็มค้างไหมครับ ขึ้นแล้วโอเคครับวัดงี้นะครับ
ขึ้นแล้ว
เนี่ยตอนนี้ปิดเบรกเกอร์นะครับ ปิดเบรกเกอร์ ไอ้นี่สายข้างนอกนะครับวัดกับไอ้ชุด safety นะครับเนี่ย นะครับจะขึ้น เดี๋ยวมันต้องขึ้น0 โอห์มนะครับเดี๋ยว มิเตอร์เรา ไม่ได้ zero ตามหลักต้องไม่
ถ่านหมด
เริ่มอ่อนนะ
ออกมา
ตามหลักต้องไม่ขึ้นนะครับตามหลักต้องไม่ขึ้น ตอนนี้มันขึ้น0 โอห์มแล้วนะครับไอ้ฝั่งที่ผ่าน safety cut กับการไฟฟ้านะครับ โอเคเดี๋ยวช่างแมวจะเปิดไฟตัด ก่อนนะครับ ตามหลักตัว ของ safety กับการไฟฟ้าต้องแยกกันนะครับ ตัวนี้ใส่ต้องพ่วงกับสายกาวตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันชนกันอยู่เวลาเปิดบางจุดก็จะมองว่าดูดคนแล้วก็ safety cut จะตัด จะมองว่าไฟรั่วนะครับ ก็จะเกิดปัญหาช่างที่มาไล่ต่อก็อาจจะมึนๆ
มึนครับ ผมมึนตายแล้วครับ
<laughs> เพราะสายมันเยอะเลยครับ
มึนแน่นอน
<laughs> ส่วนมาก
ไม่รู้
90% จะ <laughs> มึนแน่นะครับรับประกันเปิดไฟนะ ตัวนี้นิวตันนะครับตัดได้นะ ดูไฟจะย้อนหรือเปล่านะครับบางจุดนะ
มีไฟป่ะตรงนั้น
เห็นนะติดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะปิดดูว่าตัวไหน เดี๋ยวจะปิดโหลดนะครับเดี๋ยว จะเปิดเฉพาะตรงที่จะตัด กันไฟย้อนนะครับ ดูหาตัวก่อน ปิดโหลดให้หมดกันนะครับ จะใช้บางตัวเท่านั้นนะครับ ตัวไหนเอ่ยปลั๊กเรา
เอานั่นแหละ
ตัวนี้
นี่
จะ
ปลั๊กเนี่ยครับ
เปิดเฉพาะตัวปลั๊กนะครับกันไฟ spark นะครับ
จะ
จะใช้ลูกหมูเจียเลยนะครับ เอาเลยนะครับ บาหนานะครับ
<coughs> มาโดนขอบตู้
นี่เลย
หาแล้ว
โอเค ครับตอนนี้ก็ตัดบาร์ขาดแล้วนะครับแยกกันแล้วนะครับ อันนี้ บาร์กันไฟฟ้านะครับจากมิเตอร์มา เข้านี่แล้วก็พ่วงต้องพ่วงกับกาวชุดนี้นะครับเดี๋ยวให้ต่ออีกที ทีนี้ตัดให้ดูก่อน แก้ปัญหาไอ้ตัวที่ตัดให้จบก่อน โอเคเดี๋ยว หยุดภาพก่อนเดี๋ยวต่อสายชั่วคราวก่อน ให้หน่อยเดี๋ยว
หยุดก่อนนะครับ
ปิดก่อนต่อสาย อะไรยัง
แมวหาสายมาแล้ว
โอเคครับตัวนี้ ช่างแมวจะพ่วงสายนิวตันชั่วคราวนะครับจากชุดนี้มาชุด safety นะครับ ก็ปิด โหลดนี้ก่อน โอเค ต่อนี่นะครับ ต่อ terminal ตัวนี้ นะครับเดี๋ยว test กันว่ามีชุดอื่นหรือเปล่านะครับ เพราะไฟทุกจุดเขา
ต้มกินกับไอติมกินกับอะไร
ต่อพวกนี้หมดนะครับ
เม็ดบัว
หลบไปหลบมา
ต้มน้ำไม่ได้ก็ได้
นี่นะเส้นนี้แหละสองเส้นนี้โอเค อันนี้แค่นั่นกัน test กัน ตัวนี้เป็น neutral นะครับ
นิวตันแยกกันแล้วครับ ก่อนเข้ากับออก
เดี๋ยววัดให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยว test ตอนพ่วงให้ดูก่อน ปิด safety กัน โอเคจะได้วัด ให้ดูนะครับ โอเค เอาละ พ่วงสายแล้วนะครับจะวัด test ดูนะครับ มิเตอร์นี่มีสามัคคีจริงๆเลย ขึ้นเดี๋ยวไม่ขึ้นนะ โอเคครับ ตอนนี้วัดนะครับดูว่ามีเส้นไหนที่ ยังต่ออยู่ไหมนะครับ ปิดแล้วก็ยังมีต่ออยู่นะครับ นะมีลงโครงหรือเปล่า ชุดไหนลงกาวเอ่ย มีลงโครงอยู่นะ
ถึงกันหมดเลยเนี่ย
เนี่ยนะ ว่ากาวตัวไหนวะเดี๋ยวนะ มันยังมีลงอยู่นะครับเดี๋ยวมีลงอยู่ไม่ได้นะครับเดี๋ยว เส้นไหนเป็นกาวกันแน่เอ่ย เดี๋ยวนะ รอเส้นชุดนี้เอากันนะครับ เราจะเทสเอากัน วัดกันตัวไหนลงกาวโครงกาวอยู่นะ ตัวไหนลงกันแน่
ลงฝั่งนี้ก็ลง
ฝั่งนี้ลงอยู่นะ ฝั่งนี้ล่ะ วัดกันเนาะแล้วนะ
เรียกแล้วห้องนิวตันมั่วเลยเนี่ย
เอ้า ลงกาวลงกระตู้อะ บ่อนิวตันอยู่ไหน ไม่มีลงตู้ครับเดี๋ยว มีปัญหาสายลงตัวกาวตู้อยู่นะครับ วาล์วน็อตตัวนี้ไม่น่าลงนะ มีละมั้ง เบเกอร์หัว main น่าจะเป็น main ตู้นี่อยู่นะ ตัวนี้น่าจะลงกาวอยู่ชุดนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยววัดเทียบนะครับ ตัวนี้นะครับให้รอยออกนะถ้าไม่ลองรอยบาร์เมื่อกี้มันลงกาวอยู่นะครับ ถ้ารอยนี่ไม่ลงนะครับถ้าวัดกับนิวตันนี่จะลงอยู่นะครับ แสดงว่าลงที่วงจรเองนะครับ ตัวนี้ ปิดอยู่นะวงจรแต่วงจรเชื่อมอยู่นะครับ น่าจะเป็นพวกหม้อแปลงทรานส์ฟอร์เมอร์ต่างๆที่ต่อคร่อมลงกาวอยู่ของ วงจร safety นะครับตัวนี้ ไม่เกี่ยวกับบาร์ตัวนี้นะครับแต่ชุดนี้ไม่เชื่อมต่อกันแล้วนะครับเนี่ย แยกกันแล้วนะครับชุดนี้ จะตัดตัวนี้แล้ว
ตัดไปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวประกอบชุดนี้กลับก่อน ที่นึกว่ามีสายต่อผิดรั่วลงนะครับ ในขึ้นจากวงจรนั่นเองนะครับ นึกว่าบาร์ช็อตลงกาว ในได้วงจรก็ทำ ลงไว้ น่าจะเป็นที่บาร์ตัวนี้ ยึด สายนะครับน็อตเบอร์12นะครับ ตัวนี้ใช้ประแจขันล็อก ยึดกับบาร์เฉยๆนะตัวนี้ ว่าลงกาวที่สายนะครับตัวนี้ สรุปไม่ได้ลงนะครับเป็นที่วงจร ของ safety เอง ตัดกันยังไงของจะต่อกัน กี่นาทีแล้วเนี่ย
11แล้ว
ยึดกันอยู่เนี่ย ลงกาวแล้วนะครับ ใส่สายพ่วงนะครับ ลงมาเลยตัวนี้ ใส่เทสดูก่อนนะครับ โอเคสรุปต้องลอยสาย neutral ออกนะครับ safety นะครับ แล้วก็วัดดูนะครับ ว่าต้องไม่ลงนะครับ
ไม่ลงละทีนี้
ไม่ลง neutral ชุดนี้นะครับ นี่นะครับไม่ลงนะครับ ชุดนี้กับชุดนี้ต้องถึงกันนะครับตัวนี้ นี่เราตัดแยกตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้พ่วงมา neutral ชุดนี้นะครับที่ผ่าน safety ชุดนี้การไฟฟ้าจะไม่ผ่าน นี่กาวให้พ่วงที่หลังนะครับ กัน ใส่สาย neutral กลับนะครับ เอ็นเองครับ ไขแน่นนะครับ เราจะมา test กัน เปิด main นะครับ เปิด safety เปิดกันดูดนะครับ เอา5ก่อนนะครับเอาเร็วสุดไว้ก่อน ลองเปิดไอ้ที่ตัวที่มีปัญหาก่อนนะครับลองก่อน อ๋อตัวนี้ก็มีรั่วไหลนิดนึง แต่ไม่รู้คือไปที่จุดไหนเหมือนกันลองอีกที่ตัวนะครับ อ๋อตัวนี้ก็ยังตัดอยู่ จุดบนยังตัดอยู่นะครับ ลองชุดล่างที่แอร์3ตัวนะฮะ โอเคครับนี่
แอร์ไปละ
จุดแอร์นี่ตัดไปนะฮะแอร์ไม่มีปัญหาแล้วนะครับเปิดได้แล้วนะตัวนี้3จุดนี้ พอดีไอ้ตัวนี้ยังไม่รู้ว่าไปที่ไหนอยู่นะครับ2จุดนี้ <laughs> เจ้าของบ้านเองก็ยังหาไม่เจอนะพี่ พอดีไอ้2จุดนี้ยังหาไม่เจอนะครับที่มีไอ้ตัวนี้2ตัวนี้
ไปเดินหาดิ
ยังหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราไล่เปิดตัวอื่นกัน เราแค่ตรงแอร์3ตัวกัน เดี๋ยวไล่เปิดตัวอื่นกันนะครับตั้งที่5มิลลิแอมป์อยู่นะครับ โอเคตัวที่มีปัญหาก็ยังไม่ต้องเปิด โอเคเปิดไอ้จุดที่ ไม่มีปัญหาอ้าวตัวนี้รั่วอีกอ่ะ เป็นเพราะอะไรอีกเนี่ย ต้องมีปัญหาที่ ตู้แน่นอนเลย
ตู้ฝั่งนู้น
ตู้ฝั่งนู้นอาจจะมีสลับสาย neutral กับกาวกันอยู่นะครับอาจจะมีปัญหานะครับตอนนี้
สายเป็นหลายสีเลย
สายสีอาจกาวกับ neutral กาวไม่แยกกันนะครับ ตัวนี้ผิดอยู่ ตัวนี้พอเราแก้ตรงนี้ละ
มันก็เลยไปผิดทางนู้น
ไอ้ตรงตู้จะมีตู้ย่อยอีก2ตู้นะครับ
เราไปแก้ตู้นู้น
โอเคเดี๋ยวนะครับอันนี้มีปัญหาอยู่เดี๋ยว เอาที่ไม่มีปัญหากันนะครับ เพราะว่าไฟบางจุดก็เปิดสวิตช์แล้วก็กันดูดตัดก็คือมันพ่วงผิดอยู่นะครับ เริ่มรั่วมา1ขีดลองดูก่อน หาย โอเค นี่จะมีตู้ย่อยอีกตัวหนึ่งนะครับ2ตู้ได้ซ้ำโอเค ตัวนี้ก็เสร็จแล้วไอ้สองจุดนี้ยังไม่รู้ตำแหน่งนะครับ ก็สรุปไอ้การที่เรา เปลี่ยน ที่ลองไปเปิดไอ้สวิตช์3ทางที่ว่ามีปัญหาดับลองเปิดดูครับ ว่ายังเป็นไหมครับอันนี้ต้องไปดูที่ตู้ไฟนะครับ ประมาณนี้ไอ้นี่กาวก็ค่อยพ่วงอีกทีนะครับ กาวต้องมาพ่วงนิวตันอ้าวตัดเหมือนเดิมพี่ แสดงว่าชุดนี้ยัง กาวยังผิดอยู่มั้ง สวิตช์3ทางยังผิดอยู่ ปิดสวิตช์ไปก่อนพี่ ต้องไล่อีกทีมันอาจจะลงกาวอยู่หรือเปล่า ตรงสวิตช์ไฟก็ยังมีปัญหา บางจุดนะครับเดี๋ยวเอาเมนให้จบกัน โอเค ก็ประมาณนี้ หลอดไฟบางจุดก็ยังมีปัญหาครับตัดเอาซ่อมเรื่องแอร์ก่อนแล้วกัน นี่ลองเปิดแอร์ดูหน่อยครับ ว่าเปิดได้ไหม ลองตั้งที่5มิลลิแอมป์อยู่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับวิธีแก้ อย่างอื่นก็เดี๋ยวค่อยเล็กเช็คตามตู้ดูอีกทีว่าสาย กาวกับนิวตันยังชนกันอยู่ไหมนะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหา safety cut จะตัดนะครับเพราะว่าเราตัดแยกแล้ว ตัวชุดนี้ โอเคครับช่างแมวก็ขอจบแนวทางการ เช็คซ่อมดัดแปลง วงจรตู้ไฟนะครับ แก้ปัญหา safety cut ตัดนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ไม่ตัดละ แต่ว่ามีบางจุดที่ยังพ่วงสายผิดอยู่ก็ยังตัดอยู่ก็ค่อยแก้ไขอีกที
แอร์ไม่เปิด
ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการที่ตรวจเช็คลูกซ่อมลูกค้านะครับ ลูกค้าจะซ่อมเองนะครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่างแมวนะครับสวัสดีครับ
จบ